กลับเข้ามาสู่ช่วงที่2นะครับของรายการทันสถานการณ์บ้านเมืองครับคุณผู้ชมอยู่กับผมพุทธิพงษ์พงษ์สุวรรณและท่านรองศาสตราจารย์อัษฎางค์ ปาณิกบุตรครับอาจารย์ครับเรื่องของการที่ ถ่ายทอดออกทีวีเนี่ยนะครับต้องขออนุญาตนิดนึงว่า ทางรายการเราจริงๆวันนี้เทปไปแล้วที่จะออกของสปป.ที่เขาไปประชุมกันเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา
ครับ
นะครับแต่เผอิญมีข้อขัดข้องนิดนึงว่ากกต.เขาคอมเมนต์มาที่รายการเราก็เลยเปลี่ยนมาเป็นรายการวันนี้นะครับเพื่อเป็นรายการพิเศษของวันนี้โดยเฉพาะก็ดีๆก็ดีเหมือนกันเป็นการตรงกับยุคสมัยที่เรียกว่า
เหรอ
จะมีการนับถอยหลังแล้วล่ะ
ฮะ
นะคุณสุเทพจะลงจากการประท้วง นะผู้คนก็ถามผมเยอะว่าผมโพสต์บน Facebook
ครับ
คนก็ถามว่าอ๋อ จริงหรือเปล่าปีนี้หรือเปล่าหรือเดือนนี้หรือเปล่านะเขาก็เพราะว่าคุณสุเทพแกเลื่อนมาเรื่อยไง
ครับเกิดความไม่เชื่อ
ครับเกิดความไม่เชื่อว่าจะเอาจริงไหม
ครับ
นะถ้าจริงเขาจะคงจะยินดีปรีดาทั้งกรุงเทพมหานครนะบอกว่า
ใช่ฮะใช่
ส่งคุณสุเทพไปประท้วงต่อที่สุราษฎร์ธานีคงจะดีเหมือนกันนะครับอาจารย์ครับเรื่องของ การนับถอยหลังวันนี้เนี่ยที่เขาจะไปเดินปิดนู่นปิดนี่อะไรเนี่ยหลายต่อหลายคนโดนข้อหาคดีกบฏไม่ใช่เหรอครับ
โดนฮะ
แล้วเขาไป เดินเหินตามที่ต่างๆไม่กลัวตำรวจจับ
เขาไม่กลัวเพราะว่า มันเป็นตัวอย่างที่ไม่เห็นเป็นไรก็เห็นจับไปแล้วก็ปล่อย
ครับ ครับ
คือ ผมอยากให้พวกนี้ได้ลิ้มรสมั่งว่าอิสรภาพหมายความว่าอะไร
ครับ
นะครับ
แล้วทำไมถึงจับแล้วปล่อยข้อหาคดีกบฏประกันตัวได้เหรอครับ
บางเรื่องคือบางเรื่องเนี่ยประกันได้แต่ว่ามันไม่ได้ประกันนะฮะ
อาจารย์ฮะ
ปล่อยไปดื้อๆเลย
ตั้งแต่พวกเราเกิดมาจนถึงตอนนี้อาจารย์อยู่ก่อนผมเนี่ยอาจารย์เคยเห็นนักโทษคดีกบฏได้ประกันตัวหรือครับ
อ๋อไม่มีฮะ
ไม่มีนะครับคดีกบฏนี่ไม่เคยมีใครได้ประกันตัวนะครับหนีอย่างเดียว
ครับ ครับ ฮะ
หนีพอถูกจับปั๊บก็ต้องเข้าคุกไว้ก่อน
เข้าคุกไปก่อน
เพราะนั้นคดีกบฏไม่น่าจะมีทางเป็นไปได้เลยที่จะได้รับการประกันตัว เพราะคดีนี้ระวางโทษประหารชีวิต
ก็ ขึ้นอยู่กับ วิจารณญาณของผู้สั่ง นะครับ
ครับ
เราก็ต้องคือขณะนี้เราอย่าไปพูดถึงเรื่องอย่างนั้นเลย
เรื่องเหตุผลไม่ต้องพูดกัน
มัน ไม่มีฮะเป็นไปได้ทุกอย่างขึ้นอยู่กับว่า
อ๋อ ครับ
มันเป็นสิ่งที่แปลกไงผมพูดมาตลอดเวลาไม่ ผู้คนบ้านนี้ไม่แปลกใจกันบ้างหรือว่าทำไมมันเกิดเหตุอย่างนี้ขึ้น
ก็ไม่คือ มันแปลกจนกระทั่งเป็นชินไปแล้วครับครับ
คือจนชิน ครับตอนนี้เราหันมาดูว่า
ครับ
ถ้าเขาเลิกนะครับ
ครับ
แล้วก็กลับบ้าน ก็เป็นบุญของประเทศนะฮะ
ครับ
ถ้าเขาเลิกจริง
ครับ
ผู้ที่เดือดร้อนทั้งหมดเป็นล้านล้านคนก็ คลี่คลาย
ครับ
ผมว่าคิดว่า รวมทั้งเศรษฐกิจหรืออะไรต่ออะไรมันจะ
ครับ
กลับตัวของมันตั้งตัวใหม่ได้แต่ข้อสำคัญคือต้องเป็นประชาธิปไตยให้ได้
ครับ ครับ
คือต้องไปสู่กระบวนการเลือกตั้ง
เมื่อวานผมเผอิญได้พลิกไปดูบลูสกายฟังคำปราศัยคุณสุเทพนะแกก็บอกว่า ถ้ารัฐบาลออกลุงกำนันเนี่ยจะจัดการหมดทุกคนจะได้เงินกันครบถ้วนเพราะมีนายกตัวจริง แต่ถ้าไม่ยอม แกก็จะกวนอย่างเงี้ยจะไม่มีรัฐบาลไปอีกอย่างน้อย6 เดือนถึงปีหนึ่ง ข้างหน้าด้วย
ก็ขึ้นอยู่กับ สิ่งที่จะเกิดขึ้นแหละครับ
ครับ
ว่า คนที่ มีอำนาจจริงๆจะบอกว่าไง
อ่า
สั่งสุเทพว่าไงผมไม่เชื่ออยู่แล้วผมเรียนตรงๆว่า
ครับ
สุเทพตัวคนเดียวจะมาอยู่อย่างนี้ไม่ได้หรอกครับ
ครับ
เป็นไปไม่ได้
ครับอาจารย์วิเคราะห์สถานการณ์สักนิดหนึ่งนะอาจารย์บอกว่า คนที่ backup ทั้งหลายทั้งปวงเริ่มถอยห่างออกไป
คือมันไม่เชิง คือคนที่มีคือยุทธศาสตร์ ที่กำหนดมาในระยะ8 เดือนเนี่ย
ครับ
ที่จะไล่รัฐบาลเนี่ย เราเรียกว่าฝ่ายต่อต้านรัฐบาลจะเป็นใครก็แล้วแต่
ครับ
มีพลังสูง
ครับ
นะครับมีทั้งเงินมีทั้ง หัวสมองมีครบ
ครับ
แต่ว่า ใช้วิธีการค่อนข้างฉ้อฉลนะ
อ๋อ
ส่วนใหญ่เขาของประเทศนี้ก็รับไม่ได้
ครับ
จึงมีการต่อต้าน
ครับ
นะครับการต่อต้านเขาต่อต้านเขามีเหตุผล นั้นเวลาเราพูดอะไรแต่ละครั้งถ้าเรามีเหตุผลคนที่ฟังอยู่ก็จะเชื่อ
ครับ
มันก็ลองไปช่วยกันคิดช่วยกันพูด
ครับ
ว่าเอ๊ะประเทศนี้ทำไมเป็นอย่างนี้ก็มีกลุ่มว่าหยุดทีอะไรต่ออะไรแล้วแต่
ใช่
นะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญของประเทศนี้ก็คือว่า ต้องคืนความสงบโดยเร็วเพื่อให้เขาตั้งตัวได้
ครับ
พ่อค้าหรืออะไรต่ออะไรทั้งหลาย
ครับ
คนจนทั้งหลายที่ถูกรังแกหรือขายของไม่ได้ก็จะได้ทำมาหากินได้
ครับ
มีหลายอย่าง ทีแรกผมใช้คำว่าปาฏิหาริย์
ครับ
แต่สุเทพประกาศอย่างนี้ผมก็ยังไม่แน่ใจว่าปาฏิหาริย์จะเกิดนะครับ
ครับ
เพราะว่าปาฏิหาริย์เกิดคือต้องกลับคืนสู่กระบวนการประชาธิปไตย
ครับ
ว่าหมายความว่าต้องกำหนดวันเลือกตั้งและมีการเลือกตั้งอย่างเรียบร้อยแล้วก็มีรัฐบาลใหม่ อย่างนี้
ครับ
เรียกว่า เกิดประเทศไทยน้ำหนึ่งใหม่
ก็อาจจะเป็นไปได้นะครับอาจารย์เพราะว่าในประวัติศาสตร์ปี35เองก็ตามหรือปี53 54ที่มีเลือกตั้งเนี่ย มันก็เหมือน มีการทะเลาะกันเยอะแยะเสร็จแล้วก็แวบหายไปหมดเลยกลับมาดีกันเหมือนเดิมได้
ใช่ ก็มันเป็นเรื่องแปลกนะแต่คราวนี้แปลกกว่า
ครับ
ไม่เหมือนนะฮะ
ครับไม่เหมือนยังไงครับ
ไม่เหมือนตรงที่ว่า ไม่กลัวการสูญเสียนะครับ
อ๋อ
ข้อขัดแย้งเนี่ย
ครับ
สูญเสียยังไงรู้สึกไม่มีใครสนใจ
ครับ
แต่ตอนนี้มันกระทบยักษ์ใหญ่ที่เศรษฐกิจใหญ่ๆ
ครับ
ค่อนข้างรุนแรงสูง แต่ขณะเดียวกันเนี่ยพอธนาคารโลกประกาศว่าไทยยังโตได้
ครับ
หุ้นขึ้น เห็นไหมฮะ
ก็ยังดีครับ
เพราะฉะนั้นเราก็ต้องดูว่าเศรษฐกิจคนที่เขาอยู่เบื้องหลังเขาอาจจะบอกเอ้ยประเทศไทยยังไงก็ไม่เจ๊งก็ได้
ครับ
ใครจะรู้แต่ว่าอย่าลืมนะครับคนข้างล่างมันเดือดร้อนเยอะ
เขาเรียกเป็น
คนข้างบนไม่โดนคนข้างบนคือคนรวย
ครับ ครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นเศรษฐกิจฐานความหวังได้ไหมครับมันมีเศรษฐกิจฐานความรู้เศรษฐกิจฐานการผลิตซึ่งอันนั้นเป็นยุคเก่าอันนี้เป็นฐานความหวังก็คือไปเป็น hope based economy คือเราอยู่ได้ด้วยความหวังเลยครับ
ไม่ใช่ฮะคือมันต้องของจริง
ยังไงครับ ครับ
คือสถานการณ์ทางการเมืองคือลักษณะประเทศไทยเนี่ยการเมืองนำทุกอย่าง
ครับ การเมืองนำครับ ครับ
การเมืองเป็นผู้กำหนดชะตาชีวิตทุกอย่าง
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าการเมืองเนี่ยมีปัญหา
ครับ
ทุกอย่าง หล่นหมดฟลอปหมด
ครับ
นะครับมีปัญหาหมด
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ต้องคืนมาก็คือ ข้อขัดแย้งทางการเมืองต้องลดน้อยลงที่สุด
ครับ
นะครับ ให้ไปสู้กันในสภา
ครับ
นะครับหรือสู้กันในลักษณะที่ มีความยุติธรรม
ครับ
อย่างเนี้ยบ้านเมืองไปได้
คือเดิมเนี่ยผมก็เคยไปอยู่ในสภาไปเป็นอนุกรรมาธิการไปผู้ทรงคุณวุฒิอะไรเขาบ้างนะครับในสภาเนี่ย ผมก็เห็นนะมันเหมือนเล่นละครกันนะครับ
ยิ่งกว่าอีก
คือทะเลาะกันในสภาด่ากันเนี่ยเยอะแยะมากมายถึงเวลาเจอกันกินข้าวกินพาไปเที่ยวนู่นเที่ยวนี่กันคนละพรรคกันเนี่ยแต่ว่าพูดคุยกันรู้เรื่อง
เดินออกไปด้วยกัน แต่ครั้งนี้ไม่ใช่
นี่มันเกิดอะไรขึ้นมันแตกแยกกันขนาดนั้นเลยแล้วก็ดึงประชาชนไปร่วมด้วย
เดี๋ยวนี้มันเกิดจากความเกลียด
ครับ
มันเกลียดเลยนะฮะมันไม่ได้ขัดแย้งด้วยเหตุผล
มันเกลียดกันเลย ฮะ
ที่มีคนอ้างบอกว่าเอ้ยเป็นความคิดต่างไม่ใช่นะฮะความคิดต่างมันต้อง
ครับ
based on มันต้องมีฐานบนเหตุผล
ใช่ครับแล้วก็คุยกันได้
ครับเพราะว่าทางการเมืองเนี่ยมันไม่มีข้อสรุปว่าอันนี้ถูก
ครับ ครับ
ทันทีนะครับ
ครับ
มันอาจจะถูกอีก10 ปีข้างหน้าหรือ ไม่ถูกเลยก็ได้เพราะนั้นบางเรื่องที่พูดวันนี้ ถ้ามันมีเหตุผลรองรับ
ครับ
คนก็เชื่อได้
ครับ
แต่ถ้าฐานความคิดไม่มีเหตุผลรองรับมันเหมือนกับพูดเอาแต่ได้
ครับ ใช่อาจารย์แล้วคนที่เขาไปทำพวกเนี้ย
นะครับ
เขาไม่คิดเหรอครับว่าประวัติศาสตร์มันบันทึกที่เขาพูดทุกคำเลย
มันอยู่ที่ว่าคนไทยมันลืมง่ายนะครับ
ไม่ลืมนะครับเพราะว่าในประวัติในช่วงนี้ของโลกไงนะ
นะ
โอ้โหทุกสิ่งอันนี้มันบันทึกหมดเพราะข้อมูลมันเก็บได้เยอะเหลือเกินช่วงนี้
คือขณะนี้
ฮะ
เขาเรียกว่าเทคโนโลยีมันก้าวหน้า
ใช่ครับ
นะครับคือรู้เร็ว
รู้เร็วรู้
แต่ลักษณะของสังคมไทยเนี่ยนะครับ
อดีตด้วย ครับ
วัฒนธรรมของสังคมไทยเป็นคนที่ลืมง่ายนะครับอันนี้เรียนให้ทราบ
ครับ มีหน้า
แล้วก็ประวัติศาสตร์เนี่ยอยู่ที่ใครบันทึก
คุณสุเทพแกถึงเดือดร้อนมากเลยเพราะในปี54เนี่ยแกบอกว่านายกมาตรา7เป็นการสร้างบาปให้กับประชาชน ตอนนี้แกพูดอีกอย่างหนึ่งแล้วปรากฏอ้าวคนก็ดึงข้อมูลจากไทยรัฐเนี่ยปี54 เอามาให้ดูอ้าวพูดอย่างนี้จริงๆด้วยตกใจใหญ่
ใช่ฮะใช่ ใช่ ก็อันนี้ที่เรียนให้ทราบว่า
ครับ
คนลืมไปแล้วไง
ครับ
แต่ว่า คนที่เขามีเหตุผลเนี่ย
ครับ
เขาก็หยิบให้ดูเหมือนตัดสินอะไรสักอย่างเนี่ย
ครับ
เขาก็หยิบให้ดูว่าอ้าวแล้วไอ้นี่ทำไมพูดอย่างนี้ นะฮะ
ครับ
คนนั้นอาจจะไม่อายก็ได้นะครับ
ใช่ครับหรือว่า
เพราะมีระดับนายกรองนายก
ครับ
พูดผิด
ครับ
ก็ไม่เห็นอายเลย
หรือประเทศไทยมีคนไปบอกว่าอยู่ในระบอบทักษิณ นะเป็นขี้ข้าทักษิณไปอะไรเนี่ย อดีตนายกกลับเมืองไทยไม่ได้เลยจะเป็นระบอบการปกครองในระบอบนี้ได้ยังไงถ้าปกครองระบอบนี้เนี่ยเจ้าของระบอบต้องอยู่ในประเทศได้ถูกไหมครับ
คืออันนั้นเป็นเพียงตัวตั้งนะครับ
เจ้าของระบอบนี้แสดงว่าไม่มี ครับ
ตัวตั้งเป็นเป้าเพื่อให้คนเกลียดไง
อ๋อพูดแล้วมันก็เกลียดดี
เพราะว่าเช่นเรื่องล้มเจ้าเรื่องอะไรต่ออะไรเงี้ย
ครับ
แล้วก็ได้ผลนะครับ
ครับ
เพราะว่าคนไทยที่ไม่มีเหตุผลมีเยอะ
ครับ
คือเชื่อเขาเรียก propaganda โฆษณาชวนเชื่อทุกวัน
ขนาดคนที่เขาทำ propaganda อันนี้คือพันเอกสรรเสริญเนี่ยนะ เขายังบอกเลยตอนนั้นมันเป็นเรื่องที่ไม่ได้มีหลักฐานอะไรมากมายก็คิดกันไปเพื่อจะต้องการที่จะล้มการประชุม
ใช่ครับ ถูกสร้างขึ้นมา ถูกสร้างขึ้นมา
ครับ
ทุกประเทศนะฮะผู้ปกครองเนี่ย เก่งในเรื่องสร้างเรื่อง
ครับ
โฆษณาชวนเชื่อขึ้นมาเพื่อให้คน
ครับ
ราษฎรส่วนใหญ่เชื่อโดยเฉพาะราษฎรที่ขาดความรู้ นะครับความเข้าใจในทางการเมืองยิ่งแย่ใหญ่
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นพื้นฐานการศึกษาสำคัญด้วยนะครับ
เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เลยกลายเป็นเหตุผลว่า สร้างกันจนตอนนี้ลบก็ไม่ลบไม่ออกเพราะว่าคนดันเชื่อไปเยอะแยะเหมือนตอนนี้อาจารย์คนรุ่นผมกับรุ่นพี่ผมไม่กี่รุ่นเนี่ยยังเชื่อว่าคนไทยมาจากภูเขาอันไตอยู่เลย
<laughs>
<laughs> อาจารย์เชื่อหรือเปล่า
เขา
นะ
ก็ต้องมันศึกษาครับเพราะว่ามันก็ค้นพบอะไรเรื่อยๆว่าเราผมเชื่อแล้วตอนนี้ว่าเราอยู่ที่เนี่ย
ครับ เพราะเขาพิสูจน์กันมาต่อเนื่องอาจารย์ลองคิดดู คนรุ่นประมาณเนี่ยอายุ50กว่าถึง60เนี่ยเชื่อไปหมดว่าเราจากภูเขาอันไตแล้วก็เชื่อต่อมาแล้วอย่างตอนนั้นผมอบรมกอรมนด้วยนะเชื่อว่าคอมมิวนิสต์เนี่ยมันเป็นศัตรูเป็นตัวผู้ร้ายตัวฉกาจมันเข่นฆ่าพระสงฆ์องค์เจ้าทุกอย่างหมด ยังเชื่อถึงทุกวันนี้ เพราะอะไรเพราะว่าถูกหลอกมาเงี้ยถูกหลอกเมื่อสมัยก่อน
<laughs> ก็ ถูก ก็พวกเข้าป่าเวลา ไปถามพวก14 ตุลาเนี่ยครับตื่นเช้ามาก็ต้องท่องอะไร
ครับ ทุกคนหลอกกันไปกันมา
ครับคือมันเป็นความเชื่อในแต่ลัทธิแต่ละ
ครับ
ของประเทศแต่ละองค์กรนะครับ
ครับ
ว่าของเขาดีแต่นี้ถ้าเรามาดูเหตุการณ์สำหรับประเทศไทยเนี่ย
ครับ ครับ
เราก็ภาวนาว่า ถ้าเขายิ่งลงเร็วเราก็ยิ่งดีแต่เรายังไม่รู้ว่าถ้าสมมุติสุเทพลงจะเกิดอะไรขึ้น
ครับ
ยังมีอะไรค้างอยู่หรือเปล่า
อ๋อครับ
นะครับแต่ผมดู ส่วนต่างๆที่ ผมเชื่อว่ายุทธศาสตร์ของคณะผู้ต่อต้านรัฐบาลเนี่ย
ครับ
เป็นยุทธศาสตร์ที่วางไว้ค่อนข้างที่จะ
รัดกลุ่มแน่นหนา
ละเอียดและกลุ่มและสำเร็จมาตลอด
ครับ ครับ
นะฮะจริงๆแล้วผมว่าภารกิจของสุเทพนี่เสร็จแล้วนะฮะ
ครับ
เพราะว่าไปที่ไหนก็ไม่มีใครจับเนี่ยฮะ
แต่จริงๆหลักการมันผิดไง
อ๋อนั้นไม่ต้องพูดถึง
คือถ้าคุณสุเทพจะมารณรงค์เพื่อประชาธิปไตยเต็มใบให้มากขึ้นผมว่าชนะไปแล้ว
อันนั้นไม่ต้องพูดถึงแล้วครับไม่ต้องพูดถึงไม่มีชนะครับ
ครับ ฮะ
ถ้าคุณ มาทำลายประชาธิปไตยนะ
ครับ
มันมีคนต่อต้านเยอะ
ใช่
นะครับ
เพราะอย่างตอนนี้คนที่มาประท้วงเช่นสปปบ้างนักวิชาการมากมายอิสระไม่อิสระเต็มไปหมดบางคนก็มีค่ายบางคนก็ไม่มีเนี่ยบางคนก็เป็นนักวิชาการต่างประเทศ
ครับ
นะอย่างอาจารย์มหาลัยโตเกียวอะไรเนี่ยนะครับมา
ฮะ
ก็มาบอกไม่ได้ต้องเป็นประชาธิปไตย
ก็
นานาชาติก็พูดเหมือนกันหมด
ใช่ครับเพราะว่ามันเป็น
ครับ
ก็ผมเวลาผมสอนผมก็บอกนักศึกษาโดยเฉพาะถ้าพวกปริญญาตรีเราก็บอกให้มันชัดๆนะฮะ
ครับ
บอกมันไม่ใช่การปกครองที่ดีที่สุดนะแต่มันเลวน้อยที่สุด
ครับ
ก็เลยอธิบายให้ฟังว่า ไอ้ส่วนดีมันเยอะกว่า
ครับ
ส่วนเลวมันน้อยลงโดยเฉพาะเรื่องสิทธิเสรีภาพที่เราจะ โวยวายหรือจะปกป้องอะไรต่ออะไรนี่เรามีเยอะ
ครับ
นะครับอะไรเป็นต้นเนี่ย
ครับ
ก็พูดให้เขาฟัง เพราะฉะนั้น
ครับ
ไอ้ตรงเนี้ยเวลาเรา อย่าลืมนี่ผมก็คลุกคลีมันมา50 ปีเรื่องการเมือง
ครับใช่ครับ
แน่ละผมไป อบรมเรื่องสังคมนิยมที่ประเทศคอมมิวนิสต์มาก็จริงแต่ว่า
ครับ
เมื่อมาอยู่ในประชาธิปไตยผมก็เอามาผสมกัน
ใช่ครับ
เป็นแนวคิด
ครับ
เพื่อประโยชน์ของสังคม
ครับ
ส่วนคนจะทำตามหรือไม่นั่นอีกเรื่องหนึ่ง
เพราะสังคมนิยมที่ประชาธิปไตยก็มีอย่างสแกนดิเนเวียพวก
แต่ว่า คืออย่างนี้ฮะเขาเอามารวมกัน
ใช่ครับ
คือถ้าแนวคิดในหลักการของ แนวคิดเรื่อง ทางการเมืองเนี่ย
ครับ
มันมีซ้ายสุดกับขวาสุดซ้ายสุดก็คอมมิวนิสต์ขวาสุดก็อนากิส
ครับ ครับ
นะครับ ยกตัวอย่างได้เกาหลีเหนืออยู่ครั้งนี้
อ่าเป็นอนาคิส
นะเผด็จการเด็ดขาดแล้วก็นี่คอมมิวนิสต์ก็ยกได้หลายอย่าง
เผด็จการ ครับ ครับ
คาสโตรอะไรพวกนี้
ครับ
นะครับแต่ว่า สังคมนิยมเนี่ยมันไม่มีใครเป๊ะๆเลยเว้นยูโกสลาเวียซึ่งแตกสลายไปแล้ว
ครับ ใช่ครับ
เขาบอกว่าเขาเป็นรัฐที่แก้อยู่ตรงกลาง
ครับ
ก็มีนักประชาธิปไตยส่วนหนึ่งเนี่ยกับนักทฤษฎีเนี่ย ก็เอาความคิดสังคมนิยมกับ ประชาธิปไตยมาเป็นโซเชียลเดโมแครต
ครับ ใช่ครับ
ลักษณะนั้นน่ะ
ใช่ครับ
นี่ก็เติบโตมากเลยในสแกนกับในยุโรป
ครับ
เดี๋ยวนี้ยุโรปถ้าทุกประเทศใช้ระบบนี้
ก็ ใช่ก็เป็นเรื่องที่ดี
ฮะ
สามารถทำได้ครับ
ก็มีพรรคคอมมิวนิสต์อยู่แต่แพ้นะฮะแพ้พวกนี้
ครับ ครับเขาเรียกว่าเห็นส่วนดีในสิ่งที่เราคิดว่าไม่ดีก็มีบางส่วนดีก็ดึงมาใช้
ใช่ครับ
อาจารย์ครับอย่างในกรณีของคุณสุเทพที่จะบอกว่าตอนนี้เขาจะร่วมมือกับบรรดารัฐวิสาหกิจที่จะปิดชัตดาวน์อะไรต่างๆเพื่อบอกว่าถ้าไม่ยอมยกอำนาจให้เขาเขาจะปิดหมด
คือเขาไม่แน่ใจผมยังบอกว่าคุณแน่ใจว่าคุณมีพลังมากพอและไม่ถูกต่อต้านเลย
ครับ
การปิดน้ำปิดไฟนี่มันน้ำคือชีวิตนะฮะ
ใช่ครับ
มันขาดไม่ได้
อ่า
มันคนจะเดือดร้อนไปทั่วผมว่ายิ่งสร้างศัตรูนะ
คือครอบครัวของพนักงานรัฐวิสาหกิจเหล่านั้นก็เดือดร้อนด้วย
ฮะมันเข้าตัวเดินนะครับ
ครับ
เพราะนั้นต้องคิดให้ดี
อืม
ขณะนี้ยังมีเวลาคิดที่จะ
ครับ
ทำดีๆ
ครับ
ในบั้นปลายของชีวิตก็ควรจะทำซะ
ครับยังมีเวลาที่จะ
มีฮะ
ปรับปรุงตัวเอง
มีเวลาที่ทำความดีเยอะ
อาจารย์ครับแล้วอย่างนี้เนี่ยถามนิดหนึ่งนะครับว่า เขาจะหยุดจริงๆหรือเปล่าบางทีเนี่ยออกข่าวมาว่า27จะหยุดนี่โอ้โหหลายคนแซ่ซ้องสรรเสริญเลยนะบอกหยุดแล้วนะดีใจจัง แต่ยังเรียกระดมคนไม่หยุดหย่อนเลยนะครับ
สุเทพหยุด
ครับ
เมื่อมีความจำเป็น
ครับ
เช่นเรียกมาแล้วคนน้อยลง
ฮะ
เพราะว่าทุนทรัพย์หมด
ครับ
นะครับมีปัญหาในเรื่องสปอนเซอร์
ครับ
หรือมีปัญหาในเรื่องคนที่ back up
ครับ
มันน่าคิดได้หลายเรื่อง นะครับ
ครับ
แต่เชื่อว่า รัฐบาลเองเนี่ยยังลอยตัวไม่ได้
ใช่
จนกว่าจะจัดการเลือกตั้งได้
คือตัวรัฐบาลเองเนี่ยจริงๆขณะนี้ท่านอดีตนายกท่านก็ ถอยไปหมดแล้ว นะครับไม่ได้มาสั่งการไม่ได้อะไรแล้วก็ให้คุณนิวัฒน์ธำรงมาเพื่อเป็น interim government ก็คือจริงๆขณะนี้คือรัฐบาลรักษาการ แล้วก็ไม่ได้มีอำนาจที่ไปแทรกแซงการเลือกตั้งถามว่าแทรกแซงอะไรได้หน่วยทหารก็แทรกแซงไม่ได้สั่งตำรวจทำอะไรก็ลำบาก
ไม่มีหรอกครับจริงๆแล้วเป็นข้ออ้างหมดแล้วครับ
ครับ
ผมเรียนตรงๆว่า ถ้าเรามั่นใจนะถ้าผมเป็นกกต.
ครับ
นะครับผมมั่นใจว่าผมจะต้องทำหน้าที่ ด้วยความบริสุทธิ์ยุติธรรมผมก็ทำฮะ
ครับ ครับ
แล้วก็ผมก็จะประกาศให้ คนที่จะมาช่วยเหลือผมเนี่ยต้องทำยังไง
ครับ
ผมไม่มานั่งรอรัฐบาลหรอกครับ
ใช่ตอนนี้มันเหมือนกับว่างๆไงชอบกลนะเหมือนกับอยากจะทำแล้วเหมือนกับไม่อยาก
ประเทศตอนนี้แปลกนะครับก็คือคนเฉยเมยหมด
ครับ อืม
ไม่สนใจว่า เกิดอะไรขึ้น
ครับ
แต่ถ้าที่ผมไปนี่ผมเพิ่งกลับจากไปพูดที่ มหาสารคามผ่านขอนแก่นผ่านอะไรปรากฏว่าเศรษฐกิจซบเซานะครับ
ครับ
เสาร์อาทิตย์ซึ่ง เคยมีคนมาที่ศูนย์การค้าที่จอดรถเต็มเนี่ย
ครับ
เขาบอกตอนนี้ไม่เต็มแล้ว
ตอนนี้ว่าง
นี่ชาวบ้านเขาบอก
ครับ
หมายความว่าคนที่อยู่เมืองเขาผมถามว่าแล้วคุณอยู่ตั้งห่างคุณกระทบด้วยเหรอมันบอกกระทบ
ครับ เมื่อกี้ผมไปฟอร์จูนมา ธรรมดาเวลาก่อนหน้าเราเอารายการเนี่ยที่จอดรถไม่มีนะครับเดี๋ยวนี้ว่างอยู่เหมือนกัน <laughs> คือสงสัยอยู่เหมือนกันว่าเศรษฐกิจเกิดอะไรขึ้น
คือขณะนี้ มันก็น่าเป็นห่วงนะครับเพราะว่าถ้าคนจับจ่ายใช้สอยน้อยแต่ถ้าที่ผมสังเกตศูนย์การค้าใหญ่ๆเนี่ย
ครับ
ไม่มีคนนะครับ
ครับที่จอดรถมี
เมื่อก่อนนี้แน่น
ใช่เมื่อก่อนนี้ไม่มีที่จอดรถเลยต้องไปจอดที่อื่น
หรือบางแห่งเนี่ย คนเดินมาซื้อสินค้านี่แทบไม่มี
ครับ
มีแน่นกว่าในซุปเปอร์มาร์เก็ต
ครับ
บ้าง
บางทีแย่ตรงที่ว่าบางทีมีแน่นเพราะว่าขี้เกียจอยู่บ้านกลัวไม่มีเงินจ่ายค่าไฟออกมาที่นี่มันเย็นดี นะครับ
มีหลายเรื่อง
ครับ
ดังนั้นถ้าเราจะวิเคราะห์นะครับสำหรับเรื่องของ
ครับ
สุเทพเนี่ย มันพูดจริงๆอ่านใจเขายาก
ครับ
เท่าที่หมายความว่าเท่าที่ผ่านมานะครับ
ครับ
เมื่อเราก็ไม่ได้สนิทกับเขาเราจะไปวิเคราะห์เขาลำบากแต่ว่า
เอาเท่าที่ผ่านมาตั้งแต่ธันวาคมปีที่แล้วจนถึงตอนนี้
ก็ใช่ไงฮะ
ครับ
คือเขาพูดไม่อยู่กับร่องรอย
ครับ
ต้องใช้คำนี้เพราะนั้นเขาอาจจะทำอะไรนอกเหนือไปกว่านี้ก็ได้
ครับ
หรือ เขาจะทอดเวลาไปปรึกษากับพรรคพวกเขาดูว่าไอ้ช่วง7 วันนี้ทำอะไรดีวะ
ครับ
ก็ได้
อืม
เพราะว่ารู้สึก เขาคิดทำอะไรเนี่ยฮะ และพอประกาศออกไปแล้วเนี่ย
ครับ
มันจะมีคนคอยดูแลเขานะครับ
อ๋อยัง
อันนี้แปลกก็คือหมายความว่าเขาไม่ถูกจับ
ครับ ครับ
มีคนคุ้มกันมีคนเปิดโอกาสให้อย่างเช่นเขาไปเอาตึกสันติไมตรีเรียบร้อยเลย
อืม อ่าครับ
ซึ่งเมื่อก่อนไม่ให้เข้า
ใช่ใช่
ใช่ไหมฮะเพราะนั้นผมว่าคิดว่า
ก็
ตอนเนี้ยนะครับ มีอย่างเดียวเข้าไปยึดตึกสหประชาชาติ
ผมว่ากองกำลังประชาชาติคงไม่ยอมนะ
<laughs> ก็กุ้ม
ไปยึดอย่างนั้นนี่เขาคงส่งกองกำลังเข้ามา
คือผมตอนไปตั้งตัวนั้นผมก็กลัวเหมือนกันเอ๊ะมันจะกระทบกันเมืองระหว่างประเทศหรือเปล่าวะอะไรก็เป็นห่วงเหมือนกัน
ก็ต้องคงกระทบนะครับเพราะว่ามันเข้าไม่ได้ฮะ
ครับ
คนทำงานก็จะไปทางไหน
ก็นั่นนะฮะตอนนี้มันก็เลยผมก็เลยดูว่าเขาอยากทำอะไรทำได้
ครับ ครับ
แต่มันจะไม่สำเร็จเพราะว่าที่ผ่านมาทำได้แต่ไม่สำเร็จ
ครับ
แต่นี้มันมี ผมเชื่อว่าเขาหมดภารกิจ
หมดแล้ว
อันอื่นเป็นเรื่องของคนอื่นแล้ว
หมดแล้วแต่โดน เสร็จนาฆ่าโคถึกเหรอครับ
ไม่รู้อันนั้น
ก็คือตอนนี้ไม่รู้จะไปยังไงลงก็ลงไม่ได้
ลงลำบากไงก็น่าจะ มีจุดให้ลงนะครับเพราะว่า
ครับ
เอาสมมุติง่ายๆ
ครับ
นะครับมีการ ตั้งนายกคนกลางขึ้นมา
ครับ
ถามว่าเสื้อแดงจะทำอะไรไหม
ก็คง
ผมวิเคราะห์ไม่กล้า
ไม่กล้าทำอะไร
เพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่า
เพราะอะไรครับ
เขาอย่างมากเขาก็ทำแบบกปปส.คือไปลุมล้อมหรืออะไรต่ออะไรก็แล้วแต่ไปปิดถนน
ครับ ทำได้แค่นั้นครับ
แต่ว่ารุนแรงไม่มี
ครับ
แต่นี้มันจะเกิดปัญหาตรงมันยกมาเจอกันที่ที่เดียวกันหรือเปล่า
จะยุ่งกันใหญ่
ไอ้กรรมการกลางก็ต้องแยกออกไปให้ได้
ครับ
อันเนี้ยถ้าจะยุ่งกันยุ่งอย่างเงี้ยก็คือฉีกรัฐธรรมนูญ
ครับกรรมการกลางส่วนใหญ่ก็คงไม่อยากเข้าไปแทรกตรงกลางมั้งครับเพราะว่าคนไปแทรกตรงกลางนี่บางทีมันบาดเจ็บนะครับ
ไม่หรอกครับมันขึ้นอยู่กับว่า วิจารณญาณในการทำหน้าที่ของคุณเนี่ย
ครับ
ถ้าให้คนส่วนใหญ่ก็เห็นว่ายุติธรรมถูกต้องไม่ต้องกลัวครับ
ครับถ้ายุติธรรมอยู่ในใจ
และถูกต้องครับไม่ต้องกลัว
ทุกอย่างจะสำเร็จหมด
ครับ
ขณะนี้ที่มันเกิดเหตุเรื่องนี้ทุกวันนี้ก็เพราะไอ้เรื่องอย่างนี้นี่แหละ
อคตินะครับ ถ้าคุณให้คนส่วนใหญ่คิดว่าคุณอคติเนี่ยเขาก็ไม่เชื่อสิ่งที่คุณทำนะครับแล้วไม่ยอมรับ
อ๋อครับ ครับ ครับอันนี้เราไม่ได้ไปยุยงส่งเสริมนะครับ
ไม่ฮะผมเรียนตรงๆฮะผมเรียนตรงๆว่าจริงๆแล้วผมก็เบื่อที่จะมาแนะนำแล้วเพราะว่าพูดตั้งแต่เกิดเรื่องใหม่ๆเลยว่า
มันเกิดขึ้นแล้ว ครับ ครับ
มันต้องลงอย่างนี้อย่างนี้
ครับ
นี่จนเสียไปไม่รู้กี่แสนล้านแล้ว
ครับ 700,000 ล้านครับ
เราก็ยังไม่เข็ดอีก นะครับเพราะนั้นมันถามว่า เมื่อไหร่ล่ะคนที่เกี่ยวข้องเนี่ย
ครับ
มันเป็นการชิงอำนาจแน่นอนแหละครับ
ครับ
คนที่เป็นคู่ชิงอำนาจเนี่ย นะครับ คนที่ชิงอำนาจจาก รัฐบาลที่ถูกต้อง
ครับ
เราต้องใช้คำนี้
ครับ
ก็ตีเขาจนตกน้ำแล้วนะ
ครับเขาตกไปแล้วละสองรอบแล้วครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ย
เขาตกไปแล้ว ดึงเขากลับมาตีต่อ
คุณจะเอาอะไรคุณบอกเขาได้ไหมล่ะ
ครับ
บอกเขาได้ไหม
ใช่ อย่างน้อยยังต้องรู้ว่าปฏิรูปอะไรจะทำอะไรกัน
ฮะ บอกมาเลยนะฮะบอกมาเลยเหมือนผมก็แนะไปจนเมื่อยแล้ว
ครับ
นะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าเรายังอยู่อย่างนี้อยู่คาราคาซังเนี่ย
ครับ
สมมุติว่าถึงสิ้นปีเนี่ย
ครับ
ดีเอ็นเลยนะครับสำหรับประเทศไทย
เอาผมว่าอีก2 เดือนก็ดีเอ็นแล้วครับไม่ถึงสิ้นปีแน่ๆนะประชาชนก็เลยต้อง
ครับ คือเราต้องอย่างน้อยนี่นะครับ
ครับ
ภายในเดือนนี้ต้องกำหนดวันเลือกตั้งออกมาให้ได้
ครับ
ความหวังมันมาครึ่งหนึ่งแล้ว
ใช่ครับ
นะครับแล้วก็วางระบบ
ครับ
จัดการเลือกตั้งให้ได้
ครับครับก็คงจะเป็นอย่างนั้นนะครับก็หวังว่าทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องก็คงจะต้องพยายามที่จะนำเอาเรื่องนี้ไปนะครับไปแก้ปัญหานะครับอย่าดองปัญหาอย่ายืดปัญหาเลยครับเพราะว่าถ้ายืดไปดองไป คนที่เดือดร้อนคือประเทศไทยประชาชนชาวไทยเพราะฉะนั้นทุกคนต้องมีฮิริโอตตัปปะนะครับฮิริโอตตัปปะก็คือต้องมีความเกรงกลัวและละอายต่อบาปถ้าเราเกรงกลัวและละอายต่อบาปว่าเราทำหน้าที่เราไม่ได้สมบูรณ์ทำไม่ได้ต้องกลับมาทำงานให้เต็มที่กลับมาตั้งใจทำนะครับทุกคนรับเงินเดือนทุกคนอาสามาทำทั้งนั้นนะครับไม่มีใครไม่อาสานะฮะทุกคนต้องสมัครมาคัดสรรมาถ้าอาสามาทำแล้วก็ขอความกรุณาให้ทำให้ประสบความสำเร็จด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณท่านอาจารย์ด้วยนะครับสวัสดีครับอาจารย์ครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
ครับคุณผู้ชมครับหมดเวลาสำหรับรายการลงแล้วนะครับพบกันใหม่ครั้งต่อไปวันพรุ่งนี้ครับสำหรับวันนี้ผมและอาจารย์อัษฎางค์ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ